สวัสดีนะคะ วันนี้ก็วันที่สิบสามนะคะ รถย่ามาถึงแล้วนะคะ รถย่าของพวกเราไปตัดเมื่อเช้านี้นะคะ ได้คะแนนจากคุณแม่ใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ช้างของพวกเราทั้งสามเชือกได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าที่เมตตาช้างทั้งสามเชือกนะคะ ช่วยให้ได้กินทั้งต้นหญ้าแล้วก็ต้นสับปะรดนะคะ ขอ ดูคนสวยนะคะ คนสวยเดินมานะคะ ไปดูต้นสับปะรดนะคะ ได้สับปะรดมาอีกหนึ่งคันรถนะคะ
กินไม่ได้จากว่า ไม่จาก มีจากว่า มีจากว่าไม่กินนะอากิน ไปถ่ายอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ สับปะรดมาถึงแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็ได้ต้นสับปะรดหนึ่งคันรถแล้วก็ต้นหญ้าหนึ่งคันรถนะคะ เป็นคะแนนที่แม่ใจบุญทุกท่านนะคะ เติมคะแนนเข้ามาช่วยนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ได้กินทั้งต้นสับปะรดต้นหญ้านะคะ แล้วก็ผลไม้หวานๆนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋ากราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเมตตานะคะ มาช่วยช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ต่อไปก็ไปชมนะคะ ชมแม่ตะวันนะคะ กินส่วนแบ่งนะคะ แม่ตะวันเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ แม่ตะวันนะคะ ส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี พ่อควานนะคะ จัดส่วนแบ่งให้แม่ตะวันนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ คุณแม่ใจบุญนะคะ ท่านเข้ามาเมตตานะคะ เติมคะแนนช่วยนะคะ คุณแม่กิ๊กก็มาปิดคะแนนให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ท่านก็ไม่ทิ้งนะคะ ครอบครัวเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ให้กับช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ดูแม่ตะวันนะคะ ได้กินนะคะ แม่ตะวันเรานะคะ แก่มากๆเลยนะคะ แก่กว่าเพื่อนนะคะ แม่ตะวันนะคะ แม่ตะวันกินอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ แม่พ่อจ๋า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตานะคะ มาเลี้ยงช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ ก็ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ฝาก คุณแม่คุณพ่อใจบุญทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ มาช่วยช้างชราทั้งสามเชือกได้กินผลไม้หวานๆนะคะ ก่อนนอนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ชมแม่ตะวันกินก่อนนะคะ แม่ตะวันนะคะ กินอย่างอร็ดอร่อยนะคะ แก่มากๆ แก่กว่าเพื่อนเลยนะคะ คุณแม่จ๋า แม่ตะวันก็ไม่ได้ไปรอรับออเดอร์นะคะ แม่ตะวันจะได้กินตอนเช้านะคะ ของทุกวันนะคะ ที่พวกเราไลฟ์สดกันตอนกลางคืนนะคะ ตอนเช้าก็จะได้กินนะคะ กลางคืนไม่ได้กินนะคะ กลางคืนพ่อควานเอาเข้าไปพักผ่อนก่อนเพื่อนเลยนะคะ หอบเลยนะคะ กินหอบกินอย่างอร็ดอร่อยนะคะ <coughs> เป็นบุญของช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ที่มีท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ คุณแม่ใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ท่านเข้ามาเมตตานะคะ ช่วยเติมคะแนนนะคะ เลี้ยงช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ได้กินผลไม้หวานๆนะคะ ก่อนนอนนะคะ ส่วนแม่ตะวันก็จะได้กินตอนเช้านะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ท่านทำกิจการใดๆ ก็ขอให้รุ่งรุ่งเรืองเรืองนะคะ สาธุสาธุนะคะ ก็ขอให้ประกำช้างทั้งสามเชือกนะคะ ไปปกป้องแล้วก็คุ้มภัยท่านด้วยนะคะ สาธุสาธุจ้า ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ